เขาว่าขนมเปี๊ยะอร่อยต้องอร่อยซอยแปดนี่นะคะ เราก็สั่งมาเลยนะคะ แต่ว่าปกติคือสั่งไหว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็คือสั่งไหว้เทศกาลตรุษจีนนะคะ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะไส้เผือกฝอยทองไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มทะลักนะคะ เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะบรรจุซองซีลอย่างดีนะคะ รอบๆกล่องมีคำว่ามั่งมีสีสุข มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวย เดี๋ยวเราแกะซองดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะอร่อยซอยแปดของเรานี่นะคะ ออกจากถุงแล้วนะคะ ก็ยังมีกล่องข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะบรรจุอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเจอขนมเปี๊ยะด้านในนะคะ อันนี้เป็นเผือกฝอยทองไข่เค็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านในเป็นอย่างไรเราผ่าแล้วนะคะผ่าซีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะเผือกฝอยทองไข่เค็มนะคะ อันนี้เป็นไข่เค็ม5ใบนะคะไข่เค็ม5ใบนี่ค่ะ ตอนที่ลงมีดลงไปนะคะ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มมากนะคะ ไม่เสียแรงนะคะ สั่งมานะคะ เจ้าใหญ่เจ้าดังของเน้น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 นะคะ เน้นเน้นเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ ลองดูนะคะขนมเปี๊ยะของเรานะคะ อร่อยซอยแปดเลยนะคะ อร่อยซอยแปดนะคะ ก็แป้งบางนะคะ แป้งบางนี่ อันนี้นะคะ แป้งบางที่หั่นแล้วนะคะ คือแป้งไม่หนานะคะดูใกล้ๆนะคะ แป้งบางนะคะ อันนี้เป็นไส้เผือกฝอยทองนะคะ มีไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มเน้นๆนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมเลยนะคะ แป้งบางนะคะแป้งนุ่มมากนะคะสมคำล่ำลือเขาเลยนะคะ แป้งบางนุ่มนะคะ ไส้อร่อยค่ะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะรสชาติดีทีเดียวนะคะไส้เน้นๆนี่นะคะอันนี้ฝอยทองนะคะ เผือกนะคะอร่อยทีเดียวเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะนี่เป็นแป้งนะคะ แป้งบางนุ่มนะคะ แป้งบางนุ่มนะคะ รสชาติดีเลยค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย ค่ะเป็น แป้งนุ่มมาก นี่ค่ะ นุ่มๆอย่างนี้เลยไม่ได้แบบเป็นแป้งหนา คือแป้งยางสมแล้วที่เขาบอกว่าเป็นไส้ทะลักนะไข่เค็ม5ใบนะคะไข่เค็มเยอะนะคะ ข้างในผ่าออกมาจะเจอทุกส่วนนะคะตรงนี้ก็มีนะคะนี่ค่ะ นะคะ เน้นๆกันเลยนี่ ให้ดู เดี๋ยวขออนุญาต ชิมต่อนะคะแต่ว่าที่เหลือนี้คงจะเป็น แบ่งคุณผู้ช่วยกับลูกๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปนะคะวันนี้ก็มาทานขนมเปี๊ยะค่ะอันนี้คือทดสอบทานก่อนนะคะเดี๋ยวไหว้ตรุษจีนจริงวันที่9นะคะก็จะมีอีกเยอะเลยเพราะสั่งมาทั้งหมด10กล่องนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น เปลือกฝอยทองนะคะที่มีสั่งมาก็เป็นฟัก ถั่วฟักไข่เค็ม แล้วก็มีฟักฝอยทองไข่เค็มนะคะส่วนที่ไอ้ที่จริงๆใจอยากจะสั่งถั่วฝอยทองไข่เค็มนะคะแต่หมดก่อนนะคะได้แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ